เปิดชีวิตหลังเลิกราของอั้มอธิชาติ ย้ายกลับไปอยู่กับคุณแม่และพาคุณแม่ออกกำลังกาย อั้มอธิชาติกลับจากอินเดียแล้วลงภาพแรกกับคุณแม่หลังนัทมีเรียประกาศยุติชีวิตคู่ 10 ปีหลังเป็นข่าวลือคลุมเครือกันมาสักพักหนึ่งกับความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาของพระเอกก้ามปูอั้มอธิชาติกับนักร้องสาวเสียงดีนัทมีเรียซึ่งก่อนหน้านี้ทางฝ่ายของอั้มก็ได้ออกมาพูดเปิดใจว่าความรักยังดีอยู่ขาเตียงยังแน่นไม่ได้มีอะไรเหมือนข่าวลือแต่ล่าสุดแล้วนัทมีเรียก็ได้ออกมาเปิดใจแบบเต็มๆว่าเธอกับอั้มอธิชาตินั้นได้ยุติความสัมพันธ์จบชีวิตคู่และเป็นการเลิกราด้วยความเข้าใจโดยเธอไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรขอเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นแต่เธอยืนยันว่าวันนี้ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและวันนี้หากใครติดตามอินสตาแกรมของอั้มอธิชาติจะเห็นโพสต์แรกที่อยู่กับคุณแม่เป็นการพาคุณแม่ออกกำลังกายทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าอั้มอธิชาติได้กลับมาอยู่บ้านกับคุณแม่อย่างเป็นทางการแล้วและยังได้ลงภาพพาคุณแม่ไปทำบุญบ่อยๆอีกด้วยชัดเจนว่าชีวิตโสดหลังเลิกราของอั้มอธิชาตินั้นอยู่กับครอบครัวพาคุณแม่ออกกำลังกายพาคุณแม่ไปทำบุญค่ะภาพนี้ก็เป็นการยืนยันได้อย่างชัดเจนนะคะว่าหนุ่มอั้มนั้นตอนนี้หลังเลิกรากับนัทมีเรียนะคะก็ได้กลับมาอยู่กับคุณแม่ที่บ้านโดยพาคุณแม่นั่งออกกำลังกายและไปทำบุญค่ะค่ะเป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายว่าเป็นการจบลงด้วยดีและยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะอย่างไรก็ขอให้ทั้งสองคนนั้นสามารถ move on ไปได้อย่างรวดเร็วและขอให้มีความสุขและพบสิ่งดีๆกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่กันอีกครั้งของทั้งสองคนด้วยขอเป็นกำลังใจค่ะ